สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เดี๋ยวเรากลับมาใน Roblox Mimic Chapter สาม
วู้
บอกเลยนะว่าครั้งนี้เนี่ยเราต้องหาทางกลับบ้านของเราให้จงได้เลย รู้สึกว่าผ่านมาสอง chapter ต้นไม้ที่เป็นซากุระสีแดงพวกนี้เนี่ยมันก็อยู่ตามไหล่ทางเอ๊ะเอ้ยทุกคนฉันจะเห็นอะไรบางอย่างอยู่แถวตรงต้นไม้อะ
ฮะ ผีเปล่าอ่ะ
ไหนอะ
เนี่ย
ไหน
ไหน
เฮ้ยมันมันคืออะไรเฮ้ยเฮ้ยน่ากลัวมากอุ้ยนี่มันคือผีมาจริง
อุ้ย โอ้
โอ้โห
ว่ะอย่าเข้ามานะ
ผีแล้วมีตะเกียง
อย่าเข้ามา
อะไรเราแค่ไปหายหน้าหายตากันแป๊บเดียวจำไม่ได้กันแล้วเนาะ
อ้าวนี่มันพี่กิตนี่โอ้โห
เอามาไงนี่
นี่พี่
ยิ้มกว้างเลยยิ้ม
ไม่ได้เจอกันตั้ง
นี่
กว้าง
นานนายดูเป็นคนสดใสขึ้นเยอะเลยนะ
เออยิ้มปากกว้างเชียว
ใช่ ดูดูเราไปทำหูใหม่มีหูด้วยนะ
เฮ้ยพวกเรายังไม่มีหูเลยโอเคในครั้งนี้
โอ้โห
chapter สามนะคะเราจะมีพี่กิตมาร่วมด้วยร่วมผจญภัยกันมาดูซิว่าเราจะเจอกับปีศาจตัวอะไรตัวต่อไปและจะสามารถรอดพ้นจากแบบนี้ได้หรือเปล่าถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลยจ้า
อืม
ไปเลย
ไปเ
เฮ้ย
วู้
เฮ้ยเฮ้ย
ลย
น่ากลัวไหมอ่ะ
นี่นี่ ฉันว่านะมันคงไม่น่ากลัวสักเท่าไหร่หรอกแต่ว่าตรงทางน้ำตรงนี้มันมีแสงไฟนำทางให้พวกเราไปยังปราสาทหลังใหญ่ตรงนั้นน่ะ
โอ้ โอ้โห
ปะปะปะค่อย
ฉันว่านะปราสาทข้างหน้าของพวกนายเนี่ยคล้ายๆกับคุกยังไงก็ไม่รู้สิ
ๆใช
ดูเป็นคุก่สมัยก่อน
เออ
ใช่ก่อนหน้านั้นพวกเรามาในแบบพวกเอโดะใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ฉันว่าที่นี่ก็น่าจะเป็นเหมือนกันเฮ้ยมีทางเข้าด้านบนด้วยไปเถอะทุกคนรีบหน่อย
อืม โอ้ เฮ้ย
มาแล้ว
พวกเราพวกเรามาที่ไหนกันเนี่ยโอ้โห
ไม่รู้
ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิหารของฉันนี่มัน
อืม
ที่ไหนกันทำไมมันถึงมีน้ำตกรอบๆเหมือนเราอยู่ในถ้ำอะไรสักอย่างแน่ๆอะถ้ำหินงอก
อืม
เฮ้ย
หินย้อยเหรอหรือว่ามันเป็นกับดัก
อุ้ย
โอ้โหทางเข้าแบบ
เฮ้ย น่ากลัว
เราต้องคอยสังเกตดูดีๆว่าไอ้ตุ๊กตาตัวนั้นมันยังอยู่ที่นี่หรือเปล่าบางทีเธออาจจะลืมตุ๊กตาไว้ในบ้านหลังนี้ก็ได้ฝั่งนี้ก็มีทางแฮะเอางี้เราแยกกันไปหาทางที่
อืม
อุ้ย
พอที่จะไปได้ว้ายฉันเจอฉันเจอประตู
อุ้ย
ไม่เลิกไม่เลิกเคาะด้วย
เป็นประตูที่ลงไปทางทางใต้ดินฮึบเอาละนี่แหละน่าจะเป็น
อุ้ย
โอ้โหเสียงอะไรอ่ะ
ทางออกอย่างแน่นอน
อุ้ยเสียงอะไรอะ
โอ้โหเสียงเคาะมันยังตามมาอยู่เลยแถมยังมีเสียงฮึมฮัมด้วยพวกนายได้ยินเหมือนที่ฉันได้ยินปะ
จริง
มันมันดังมากเลยอ่ะ
ได้ยิน
งั้นเรามาทางนี้แล้วกันนะเสียงมันอยู่อีกฝั่งหนึ่งมีที่สำหรับให้เรางัดด้วยอ่ะไม้พวกนี้ปิดทางกั้นอยู่พี่ไม้ตรงนี้ล่ะ
อุ้ย
เดินไปเลย
โอเค
ไม่กล้าเดินอ่ะ
มีประตูด้วยล่ะเฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
สวยแล้วไง
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
ว้าย
อะไรอะ
อะไร
เฮ้ย มันหายไปไหนอะ
เหมือนเป็นชายร่างสูงใส่หมวกพยายามมองเราแต่ว่าตัวของเขาเนี่ยค่อยๆชะเง้อออกมาเพราะว่าตรงเพดานมันสูงเกินไปนี่มันเปรตชัดๆเลยนะเนี่ย
เขาพูดว่าไงบ้าง
ตัว
เขาพูดว่าฮีฮี
อ๋อ
ฮะ
รู้เลยว่าใคร
นั่นมันไมเคิล
ไมเคิล <chuckles>
อ๋อ
เอาล่ะเราเจอกับประตูบางอย่างซึ่งประตูนี้มีรหัสลับทั้งหมดสี่ตัวมีใครพอรู้รหัสบ้างไหมอะฝั่งนี้
อุ้ย อะไร
อะไร อะไรอะ
มีมีใครไม่รู้อยู่ในตู้เสื้อผ้าพวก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 นายมาดูสิเห็นหรือเปล่า
เออ ใครอ่ะเห็นเห็นเห็น
อุ๊ยฮี
เฮ้ย
ไหน
เฮ้ย
เอ๊ะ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 เอ้ยหายไปแล้ว
ฮะ
อุ๊ย
ไม่เห็นมีเลย
เมื่อกี้หน้าตามันเหมือนหุ่นกระบอกเลยอะ
โอ้โห
ตัว
เฮ้ย
ฉันว่านะ
สีขาวจั๊วเลยอะ
ทุกคน
ปากของมันเหมือนมีฟางออกมาด้วย
ใครใครเรียนจบ Japanese มาตรงนี้หน่อย
ไหน
ทำไมอะ
Japanese เนี่ย
เอกญี่ปุ่นเหรอ
โอ้โห
เอกญี่ปุ่นเนี่ย
เท่าที่ฉันเดาแล้วนะมันคือเลข แปดห้าสี่ศูนย์หนึ่งหนึ่งสี่ห้า
อุ้ย นายจบ Japanese เหรอ
เบอร์ใครเบอร์ เบอร์ใครเพื่อน
เหรอไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยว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  ไปไหนเนี่ย เบอร์ไปไหน
งั้นเราจะใช้พี่ Google แล้วกันนะในการแปล translate ออกมาไปเถอะ
พี่ พี่ พี่อะไรนะ
พี่กูเกิล
Google
เกิลเหรอพี่เกิล
โอเค
โอเค พี่กู
อ่าสาม
ไปเลยไปเลย
ศูนย์
เห็นไหมตรงกับรหัสที่ฉันบอกนายเลยเนี่ย
หนึ่ง ห้า เมื่อกี้นายว่าอะไรนะ
ใช่
ตอนแรกนายว่าอะไรนะ
ไม่รู้แปดแปดสี่ห้า
ตอนแรกนายมามันเป็นเบอร์นะ
อ้าว มันไม่เหมือนกันเลยอะ
มามั่วเลยนะ
เฮ้ยเฮ้ยเปิดแล้ว
อุ้ยประตูเปิดแล้ว
เฮ้ย
ว้า
แบบบานเลื่อน
ว ด้านในมีชะแลงด้วยทุกคนฮึบเอาล่ะฉันเก็บชะแลงมาแล้วเชื่อว่าชะแลงอันนี้น่าจะพอเปิดทางให้พวกเราไปได้แน่เอ้ยแล้วแล้วทำไมไฟมันถึงกลายเป็นสีแดงอะ
อ่ะเพราะเรา
อ๋อก็เราไม่ได้ถือตะเกียงไง
อ๋อโอเคฉันก็
<chuckles>
เออ งั้นฉันถือฉันฉันถือตะเกียงแล้วกัน
ตกใจนึกว่ามันเป็นฉาก jump scare
เดี๋ยวจะไม่เห็นทาง
ฉันรู้สึกกลัวนี่พวกนายเดินนำฉันหน่อยสิฉันไม่เห็นทาง
โอเคฉันนำไป ฉันนำไป
มา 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 มา
มาถึงเนี่ยเราก็เจอกับเรื่องแปลกๆเข้า
อะไร
ซ้อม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 
แล้ว
อ๋อมึงซ้อมอุ้ย
เอาแล้วนะเปิด
เออซ้อมซ้อม
เปิดเรียบร้อย
โอเคไป
ไหนดูสิไอ้เจ้าตัวบ้านน่ะมันจะอยู่หรือเปล่า
เฮ้ยเฮ้ยโอ้
เฮ้ยไอ้ไอ้
ไงข้างหลัง
อุ้ย
โอ้สั่น
ไมเคิลจริงๆด้วย
เขาร้อง
หน้าเขาเป็นยังไงบ้าง
เขาปรากฏตัวให้พวกเราเห็นแต่มันไม่เห็นเรา
เมื่อกี้เขาร้องด้วยอะ
เขาร้อง
เขาลองว่า
มันร้องว่าอะไรอ่ะ
ฮีฮี
ใช่เหรอฉันว่าไม่ใช่นะ
ผีอะไรร้องอย่างนั้น
มาพี่โมจดหมายนี่มันเขียนว่าไงอะ
มันเขียนว่าโอ้ย
อุ้ยอะไร
อะไรนะ
ตก
ตกใจหน้าตะกี้
อะไร
โอ้โห
อะไรวะตกใจหน้าผม
หน้าแม่งน่ากลัวกว่าผี
บอกแล้วน่ากลัวกว่าผีตัวเมื่อกี้
หันไปแล้วตกใจอะ
หันมาอู้เต็มจอ
ไปเถอะ
เฮ้ยทำไมน้ำท่วมอ่ะ
เราเข้ามาในนี้ดีกว่ามีประตูอยู่กลางหนองน้ำตรงนี้พอดีเลยเอ้ย
อุ้ย
Oh my god
อุ้ย
เปิดประตูเข้ามาอีกห้องหนึ่ง
โอ้โห
เพื่อน
แล้ว
เฮ้ย
ตอนนี้
ไม่
เสียงหัวใจเต้นปะได้ยินปะ
เราเจอกับห้องที่มีน้ำท่วม
ได้ยินเสียงหัวใจเต้น
นี่น้ำรอการระบายหรือเปล่าเนี่ย
เสียงหัวใจเต้น
หัวใจของฉันเต้นระริกเลยดังตุบตุบ
ไม่ไม่
ตุบตุบ
ไม่ใช่ไม่ใช่หัวใจเรา
ฮะ แสดงว่าตอนนี้เราอาจจะอยู่ในร่างกายของใครสักคนหนึ่งอย่างนั้นเหรอ
ไม่ใช่นี่มันคือ Kick Engine
ทุกคนทุกคนทุกคนทางนี้
ฮะ
อะไร
ห้องนี้ห้องนี้
จดหมายเขียนว่าอะไรอีกล่ะ
อุ้ย
มันบอกว่า
คำสัญญาของการเป็นเพื่อน
เออ ประมาณนั้นน่ะ จะเป็นเพื่อนกันตลอดไป อะไรแบบนี้ถูกขังมาอยู่เป็นพันปี
โอ้
โอ้โห
ย
แล้วเขาเหมือนเขาเป็นเพื่อนกันแล้วนะ เท่าที่อ่านเนี่ย
อ้าว
เออ และผู้ชายคนนั้นชื่อฮิอาจิ
ฮิอาจิ
เฮ้ย
ฮิอาจิ
บอก
เขาบอก
ไม่
แล้ว
ว่าการเป็นเพื่อนต้องเรียกเขาว่าซามะด้วยนะ
นายท่านเหรอนายท่านเหรอ
อ๋อ นี่ไงทุกคน
ซามาจัง
เขาชื่อฮิอาจิชื่อเล่นคือฮิฮิ
อ๋อ
อ่ะ
เออใช
เห็นไหมเข้าเป๊ะ
่
ฮิฮิสามะ
ฮิฮิซามะ
ไม่น่าได้นะพวกนายนี่บ้าบอที่สุดเลย เอาละเราเจอกับรหัสอะไรก็ไม่รู้ตรงนี้อ่ะ
อุ้ยอุ้ยมันประตูปิดอ่ะผมอยู่ข้าง
อุ้ย
อะไรอะไรอะไร
นอกผมอยู่ข้างนอก
ผมอยู่ พวกคุณ พวกคุณเป็นอะไรบ้าง ผมอยู่ข้างนอก
ผมอยู่ข้างนอก
แป้ง
สวยแล้วไงพี่โม
แป้งแป้งฮิแป้งฮิฮิสามะแป้งฮิฮิสามะ
ฮิฮิซามะ
ให้ตายเถอะ
ผมเห็นอะไร
แล้วตัวนี้มันค่อยๆหันหน้ามา ฉันอยากเป็นเพื่อนกับพวกนายจังเลยนะ
เฮ้ย ฮิฮิสามะ
มาลองเป็นเพื่อนกันดูไหมล่ะ
เฮ้ยเห็นเจออะไรอ่ะ
ไม่ ไม่ ออกไป ออกไปอุ้ย
อุ้ย พวกนายไปไหนบ้าง
ฉันเจอฮิฮิ
อุ้ย
ฮิฮิซามะ
ฮิฮิซามะเหรอ
คุณจำตัวเลขตรงนี้ก่อน
เขาหันหน้ามาหาพวกเราแล้วบอกว่าอยากให้พวกเราเป็นเพื่อนด้วย
เออจำจำตัวเลขก่อน ฉันว่ามันใกล้มาแล้วแหละ
โอเคฉันได้ยินเสียงมันเดินมาอยู่ตัวเลขคือ
จำไม่ได้นะ
แปดเจ็ดสี่เก้า
แปดเจ็ดสี่เก้า
เอาไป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 
แปดเจ็ดสี่เก้า
อืม
นี่เรากำลังวนลูปอยู่ในนรกเหรอเนี่ยเอ้ย
อะไรเพื่อน
นึกว่าทางโค้งนี้จะมี
ผีเรามา
อุ้ยอะไรวะวิว
เอออะไรอะ ฮิฮิสามะเหรอ
มันวิ่งเข้ามา
ฮิฮิพุ่ง
มันพุ่งมาเลยอ่ะ
ตกใจใช่ไหมล่ะนี่คือการต้อนรับของฉันต้อนรับบ้าอะไรกันเล่าแบบเนี้ยฉันไม่ต้องการการต้อนรับ
ฉัน ฉันลืมรหัสไปแล้วอ่ะ
โอเค
รหัส
แปด
แปดเจ็ด
อะไรนะ
เจ็ดสี่เก้า
สี่เก้า
โอเคโอเค
แปดเจ็ดสี่เก้า
มันลืมเลยตัวเลข
ตกใจ อ่ะ
แปดเจ็ดสี่เก้า
หล่น ตัวเลขหล่นไปแล้ว
ถูกต้อง
โอเค
จะบอกว่าผมอยู่ข้างหลังสุดเมื่อกี้
เฮ้ยพวกนายอย่าเพิ่งพูดเลยตอนเนี้ยน้ำจากน้ำตกอ่ะมันกำลัง
ผมไม่โดน
เฮ้ย
ไหลขึ้นมาดูน้ำมันท่วมสูงขึ้นสูงขึ้นเดี๋ยวพวกเรา
มี
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
ก็ตายกันในนี้หรอกฉันเจอทางออกข้างล่างอยู่เร็ว
มีข้าวเหนียวไหมเพื่อน
ข้าว
เร็วเร็ว
อะไร
เหนียวเหรอ
เร็วเร็ว
อะไรอะไรน้ำตกเหรอ
เลิกเลิกคิดถึงของกิน
ข้าวเหนียวไหม
ไม่เอานายจะพูดแบบนี้ได้ไงนี่มันไม่ใช่เรื่องตลกนะเฮ้ยฉันฉันเห็นเงาแปลกๆเดินอยู่แถวนั้นด้วย
ก่อน เฮ้ย ใครอะคนเหรอ
เดี๋ยวทำไมไปดูดิใครอะ
ตัวเดิมอ่ะ
พวกแกไม่มีทางรอดหรอกนะ
คนหรือเปล่า
เฮ้ย
อันนี้
เฮ้ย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 อะไรอะไรเดี๋ยวก่อน
ใช่เหรอ
เฮ้ยฉัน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 รู้สึกเหมือนมีใครบางคนกำลังเดินเข้ามา
อะไรอะไรอะไร
พี่ไม้นายระวังตัวด้วยว้ายว้าย
ไหนอะไหนอะ
เสียงมันใกล้มากนั่นไงพี่
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไม้พี่ไม้
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ฮีฮี
ฮิ
โอ้ย
มาอุ้ยอุ้ยอุ้ยว้าย
ฮิฮิสมะฮิฮิสมะ
โอ้โห
เฮ้ย
อะไรอะ
นี่ไง
แสงมันปกป้องพวกเราได้จริงๆด้วย
แสดงว่ามันกลัวแสง
ใช่ เจ้านั่นกลัวแสงมันอาจจะอยู่ในห้องใต้ดินมานานและตอนนี้พวกเราหาทางที่จะไปอีกฝั่งหนึ่งกันเถอะ ฉันเจอเป้าหมายใหม่
เอ้ยหวัดดี
เฮ้ยเขาเฮ้ย
แล้ว
หวัดดี
moonwalk มาแล้วเขา
พี่ไม้อย่าพี่
หวัดดี
moonwalk
ไม้อย่าพี่ไม้
หวัดดี โอ้โห
โอ้โหเกือบตาย
เฮ้ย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 
พี่โม นายอย่าไปท้าทายอำนาจเอา
เอ้าเอา
เอาพี่โม
นั่นไง
ฮ่านายท้าทายอำนาจมันอะ
ตายเลย ฉันบอกแล้วว่าให้นายอยู่ในแสงไฟไปเถอะเราไปสมทบกับพวกพี่กิจกัน
โอ้
ผม
มาเร็วมาเร็ว
โอ้
ไม่อยู่ในแสงนะ
มาเร็วมาเร็ว
โอ้ย
มานี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้
ฝั่งนี้เป็นไงบ้างอะเฮ้ยมีบ้านคน เข้าไปหลบในบ้านในนี้มีไฟเพียบ
เฮ้ย ฉันเจอ
จุ๊บแจงจุ๊บแจง
เลย
ผีเสื้อ
ไม่ได้ฉันเข้าไม่ได้
เฮ้ยเข้าไปหลบในนั้นอย่าคิดว่าฉันไม่รู้
อืม
จุ๊บแจงทางนี้ปลอดภัย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เจ้านั่นมันผ่านผนังเข้ามาไม่ได้เอาล่ะเราเจอกับดวงวิญญาณผีเสื้อ ในตำราเขาบอกว่าถ้าเราเรียงให้วิญญาณเชื่อมต่อกันเราจะสามารถเจอทางออกได้ฮึบเอ้ย โอเค
อืม
ฉันทำการเรียงผีเสื้อด้วยแท่งน่าจะเป็นแท่งเหล็ก ปึ๊บเข้าด้วยกัน
แท่ง แท่งสื่อวิญญาณ
แท่งสื่อวิญญาณใช่ได้อะไร
อุ้ย
เฮ้ย
ได้ดาบ
มา
ดาบ
ดาบไม้เพื่อน
เฮ้ย
ดาบไม้แล้วเราจะเอาดาบไม้สู้กับเจ้าตัวนั้นอย่างนั้นเหรอ
แต่เขาบอกว่าดาบจะเปิดทางเรา น่าจะไม่ได้ออกไปสู้นะ
เป็นกุญแจหรือเปล่าดาบอะ
เปิดทางเป็นกุญแจอย่างเงี้ยเหรอ
งั้นเราอาจจะต้องหาประตูนะโอ้โหเจ้าฮีฮีมาแล้วเนี่ย นี่ดาบนั้นข้าขอได้หรือเปล่าว้ายพี่ไม้ยาพี่ไม้โอ้โหมันจะเข้ามาในบ้านเลย
อย่า เออ
ฉันขอดูต้นทางก่อน
ไม่ไหวเลย
ฮึบมองซ้ายมองขวาโอเคมันยังไม่มาจุ๊บแจงดูให้ฉันด้วย
ไปแป้ง แป้งมาแล้ว
ดูอยู่
อะไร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 
แป้งแป้งมาแล้ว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 แป้งมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนิ่ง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 
อย่ายุ่งอย่ายุ่งกับสารนี้เด็ดขาดอุ้ย เหมือนมันห่วงสารนี้มากเลยอะ
ไปแล้วพี่แป้งไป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 จะดูให้
วางยัง
โอเคเรียบร้อยฉันวางแล้ว
เป็นไงบ้าง
เหมือนดาบไม้ได้หายไปจากตัวฉันแล้วล่ะ เอาแล้วนะตอนนี้ก็น่าจะต้องหาทางที่จะออกจากที่นี่
เฮ้ยทางขวาเพื่อนน่ะ
เราวางดาบไม้ไปแล้วมีทางไหนอีก
ทางขวาตรงนั้นน่ะ
ทุกคนทุกคน ทุกคน
ฮะ
ว่าไง
เราพาฮิฮิมา
เฮ้ยไปถอยมาไปถอยมา
ทุกคนทุกคน เห็นนายเห็น
ฮะ
ว่าไง
เราไหมนายเห็นเราไหม
ไหนอะ
ไหนอะ
ไกลๆนี่ไกลๆนี่
เห็นเห็นเห็นฉันเห็น
อ๋อ เห็นแล้วเห็นแล้วเห็น
นายมองไปทางขวา
อ๋อทางขวามีแสงสว่างอยู่นี่
ตรง ตรงเมื่อกี้ตรงนั้นน่ะไอไอผีฮิฮิมัน
<laughs>
มันมันเหมือนมันไปเดินวนแถวๆนั้นน่ะเหมือนมันไม่อยากให้ไปทางนั้นน่ะ
เออมันเฝ้าทางออกอยู่เปล่า
หรอแต่ว่ามันกำลังอยู่ข้างหลังพี่โม่นะตอนเนี้ย
เออ ผมเห็นผมเห็นแต่ผมอยู่กับแสงผมปลอดภัย
เราจะรอโอกาส เฮ้ยเอ้ยมันเดินไปทางนั้นจริงๆด้วยดูสิ
เออเขาเขาเฝ้าอ่ะ
อุ้ยมันใส่
เหมือนมันกำลังปกป้องอะไรบางอย่าง
ไปแล้วเดินกลับไปแล้ว เอาไงเราเอาไง
เอาล่ะตอนนี้ไป
ฉีก
เราไปเลย
ไปแล้ว
เราฉีกแล้วต้องก็ฉีกแล้ว
ไปเลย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 
ฉีกเลยฉีกเลย อี
งั้น
แวน
อันแอน
อยู่ก่อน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 
แวน
ไปต่อไปต่อไปต่อ
มามามาไปอย่างต่อเนื่องไปอย่างต่อเนื่องยังได้อยู่
ไปต่อไปต่อ
อู้อู้
ยังได้อยู่
โอ๊ยไม่ได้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 
ไปเลยไปเลยไปเลย
ยังได้อยู่ฉันยังฉันว่าฉันยังได้อยู่
มันมาแล้วมันไปแล้ว มันไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้ว
ทุกคน
มันมามันมา
เฮ้ยมันลากมันลากใคร
ทางนี้ได้ทางนี้ได้
พี่ไม้ทางพี่ไม้
อืม
ทางนี้มียันแปะเต็มไปหมดเลย
ไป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 
เหมือนกับเป็นถ้ำอะไรบางอย่าง
เอาชิบหายแล้ว
เฮ้ยมันลาก
แล้วก็มียันเต็มไปหมดเลยพวกนายโอ้ยโอ้ยอย่านะ
ไม่ไม่ไม่ โอ้โห
อุ้ย
อย่าดึงอย่าดึงมันออก
เกือบ
โอ้โห
ไป
พี่โม่พี่โม่เร็ว
หัวใจจะวาย
งั้นฉันเข้าไปสำรวจดูข้างในก่อนแล้วกัน ที่นี่เหมือนมีโซ่ตรวนด้วย นายจะปลดโซ่ตรวนเพื่อเปิดทางที่นี่ออกหรือเปล่า ฉันว่าเราควร
อ๋อ
เอาไงดี
ที่จะปลดมันนะ
เอ้า
เอา
เอามีคนหล่น
งั้นก็ ไป
เราไม่มีทางเลือกแล้ว
โอ้แม่เจ้า นี่นี่นี่เราเข้ามาที่ไหนกันเนี่ย
อือหือ
มีโซ่ตรวนเต็มไปหมดเลยไม่ใช่แค่ตรงปากทางเข้านะแต่ด้านในนี้ลึกเข้าไปเรื่อยๆเหมือนเป็นคุกใต้ดินยังไงอย่างนั้น
เออเฮ้ยเราอยู่ในน้ำใต้น้ำ
เหมือนอยู่ในน้ำเลยอะ
เอาล่ะพวกนายตามฉันมาพี่ไม้อย่าไปแซะอย่างนั้นสิ
เอ้า
ชอบแซะเราอะ
นายกำลังทำให้ฉากนี้ไม่น่ากลัว ทั้งที่ที่นี่มันน่ากลัวจะตายอุ้ย
เออฉากนี้ สวยจริง
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยอะไร
อะไร
อุ้ยอะไรอะ
อะไรอะ
อ่ะ
ฮะ
เขาบอกว่า เรามาตามหาเพื่อนอย่างนั้นเหรอ หรือว่าอยากจะเอาชีวิตรอดจากที่นี่กันแน่ ก็แง่ละสิฉันก็อยากมาตามหาเพื่อนแล้วก็อยากเอาชีวิตรอดด้วยอะ
ใช่
ถ้าอย่างงั้นแกก็จงเข้ามาใกล้ๆว้าย
อุ้ย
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 อู้
อุ้ยอุ้ย
โอ้โหอะไรวะน่ะ
ฉันจะไม่ยอมให้แกเอาเพื่อนของแกไปเด็ดขาด
ข้างหน้ามีมือเต็มเลยอ่ะ
เพื่อนของพวกเราที่เข้ามาวัดใจกันในโรงเรียนพวกเขาถูกพวกนี้ฆ่าอย่างนั้นเหรอโอ้ย
โอ้ยมือ
มือมีเส้นเลือดสีดำเต็มไปหมดเอานะทุกคน ระวังอย่าให้มือพวกนี้ตบจนได้ หนูมีมือจากด้านบนด้วย
โอ้มีโอ้ยโอ้ย
จู
อือ
โอ้ยโอ้ย
ระวังระวัง
เฮ้ย
โอ้ย
ใจเย็นใจเย็น
เฮ้ย เราอย่าลืม
<laughs> ถ้าเก่งนักละก็ มาลองเจอฝ่ามือตบหน่อยเป็นยังไงว้ายเฮ้ย
ไอ้ไม้อย่าพึ่ง
เต็มเต็มเลยเนี่ย
ทุกคนมาแล้ว
เฮ้ยเหมือนเหมือนข้างหลังเหมือนข้างหลังมีเสียงอะไรพยายามเดินตามมาพวกนายต้องรีบหน่อยแล้ว
รีบรีบมารีบมา
มาเร็วเร็วเร็ว
เราด้วย
ต้อง
เร็ว
เราด้วย
รีบหน่อยต้องรีบหน่อยเร็วสิจะรออะไรกันเข้ามาว้าย
ซิกแซกมาแล้ว
เขาไปก่อนเลย
มีอะไรอ่ะ
อุ้ยอุ้ยอะไรอะ
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะโอ้
อุ้ย
อุ้ย
โห
อือเข้ามาใกล้ๆสิจ๊ะอุ้ย
หายไปแล้ว
มันมันลงน้ำไปแล้วอย่าบอกนะมันอยู่ในน้ำอ่ะ
ขอสำรวจที่เท้าของพวกนายดีๆเจ้าตัวนั้นเป็นเหมือนหนอนที่มีมือคล้ายกับตะขาบ
เอาล่ะ เราขึ้นที่สูงก่อนแล้ว
เอาละเพื่อน
หน้าตามันขาวซีด
โอเคเพื่อนเพื่อนยืนในนั้นไปนะเพื่อน
ฮะ
สู้สู้สู้ๆนะ
อ้าว
อ่ะงั้นเราขึ้นบนไป
อืม
What
<laughs>
โอเคฉันยืนกับพวกนายด้วยนะ
งั้น
เฮ้ย
นายลงไปสำรวจสิ
เอางี้ เราจะรีบวิ่งไปที่ตรงนั้น
โอเคพร้อม one two three
ฉันกินอยู่ปะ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 
ไปด้วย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 
เอา
เฮ้ย
อะไรอะไร
ด้วย
ไม่รู้กินไว้ก่อน
ยัง ดูเหมือนว่าพวกนายจะสังเวยผีเสื้อไปเยอะแล้วสินะ แล้วรู้หรือเปล่าว่าการบูชายัญพวกมันมันจะเจ็บปวดขนาดไหน
โอ้
เอ๊ะ
โอ้
ผีเสื้อพวกนี้
สีดำ
อย่าบอกนะว่ามันเป็นวิญญาณของคนน่ะ พวกมันจะเจ็บปวดได้ยังไงอะ
ใช่หรือเปล่า
พวกมันเป็นแค่แมลง เราต้องตามหาดวงวิญญาณแห่งความลับ เพื่อเอามาไว้ที่แท่นตรงนี้ มันจะอยู่ที่ไหนกัน
อืม
เฮ้ยฉันว่า
มียันอยู่ตรงนี้ เอ้ย พวก
อาจจะเป็นบน
ฮะ
นายดูนี่
ต้นไม้นะ
ตึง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 ฉันปีนต้นไม้ได้ ฉันคือลิง
เฮ้ย
ปีนแบบ
เฮ้ย
แพ้ภูเขา
แพ้ภูเขาจริงวะ
จุ๊บแจงเจออะไรบ้างไหม
เฮ้ยพวกนาย ฉันเจอแล้วนี่ไง วิญญาณผีเสื้อสีขาว
ไหนไหนไหน
โอเค งั้นเก็บ
โอ้
ไปเก็บไปเก็บไป
มาเลย
เราอยากได้สีเขียวอ่ะ
วิญญาณสีผีเสื้อที่บริสุทธิ์ ผีสีเขียวยอมสีตัว
เอาสีเขียวไปทำไม
เออ
พี่ไม้สิ
อะไรอะคือลูกเจี๊ยบเหรอหรืออะไร
<laughs> เป็นลูกเจี๊ยบ
เราจะวางไว้บนแท่นพิธีตรงนี้
เป็นไงเพื่อน
โอเค
เพื่อนช่วยพวกเราด้วยเถอะนะ เราอยากออกไปจากที่นี่เหลือเกิน นี่นะ
อุ้ยประตู
อุ้ย
อุ้ย
เปิดแล้วประตูตรงนี้เปิดแล้ว
ไปประตูเปิดประตูเปิด
จงออกไป
ไปไปไป
และไปช่วยเพื่อนของพวกแกซะ
แล้วมันหัวเราะดังใหญ่เลยอ่ะ
เออ
เฮ้ยแกปล่อยพวกเราไปเถอะ ฉันไม่อยากโดนไอ้เจ้าตัวบ้านั่นเขมือบนะ
โอ้หูแดงเชียว
เอ๊ะ เฮ้ย ข้างหน้าเป็นประตูสีแดงแจ๋เลย เอาล่ะ นี่คือประตูทางออก ในที่สุด แกก็บูชายันเพื่อนของแกจนได้
โกหก
ฮะ
<laughs> ไม่จริง แกโกหก
อย่ามาโกหกล่ะ
ไอ้เจ้าผีเสื้อ
โกหก
โอ๊ยขี้โกหก
นั่นไม่ใช่เพื่อนของพวกเรา เลยสักนิดเดียว
ใช
พวก่เรารู้
เฮ้ย
มันเป็นแค่แมลง ถ้าเกิดว่าเป็นดวงวิญญาณของเพื่อนพวกเราแล้วก็ ฉันไม่มีทางที่จะทำแบบนั้นเด็ดขาด
ไม่
เอ้ย
ใช่
โกหก
พวกเรารู้
ไอ้มาเสื้อเจ้าดอก
เฮ้ย
ฮะ
เฮ้ย
บ้านใครเนี่ย
นี่เรามาอยู่ที่ไหนกันอะ
ที่ไหน
เฮ้ย
โห เหมือนเป็นบ้านเก่าๆสไตล์เอโดะ แต่บ้านเก่าๆทำไมมีทีวีด้วย เอาล่ะทุกคน ค่อยๆสำรวจกัน
เฮ้ยลิ้นชักเปิด
ว่า
เฮ้ยฉันเจอกุญแจ
ได้
เราจะสามารถหากุญจงกุญแจอะไรได้หรือเปล่า
กุญแจ
มีเหรอ
มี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 
เนี่ยตรงนี้ไง
โอเคจุ๊บแจง เปิดประตูนี้เลย
ประตูนี้ประตูนี้มันล็อกอยู่น่าจะขายได้
มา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  เปิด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 
ขายแล้วนะ
เออ
ฉันไขแล้ว
โอเค เปิด นี
<gasps>
่
อุ๊ย
อันนี้อ่ะ
ว้าว ข้างในบ้านมีของสยองขวัญแบบนี้ด้วยเหรอเนี่ย
มีทางลง
มันเป็นพิณของญี่ปุ่น
อืม
ซึ่งเต็มไปด้วยเลือดหมดเลย ไม่แน่นะว่าฆาตกรที่นี่เนี่ย อาจจะเอาพิณนี้ฟาดไปที่หัวของเธออย่างจัง
โอ้โห
ฉันเคยเห็นข่าวฆาตกรรมนะ
เฮ้ย
ของผู้หญิงคนนึงไว้
อะไรอ่ะเพื่อน
มีห้องนอนแปลกๆแฮะ ด้านหน้าเป็นต้นซากุระสีชมพูแดง นี่มันจะอยู่กับเราทุกที่เลยเหรอ คำสาปมันต้องเป็นคำสาปแน่ พี่กิตลองสำรวจตรงนั้นหน่อยสิ
อืม
ฉันเห็นอะไรแวววับอยู่ข้างหลังอะ
เฮ้ยเจอดาบ
อุ้ย คาตานะ
เก็บได้ปะ
สมุไรเนี่ย
ดาบผักคะน้า
ตนะ
ไม่ใช่
คาตานะ
คาตนะ
อ๋อ
นายเก็บได้เปล่าอะ
นี่ไง เนี่ยเพื่อน
โอเค น่าจะเป็นอาวุธให้พวกเราเอาไว้สู้ผีแน่นอนเลย
นี่
มา ไปกันต่อ
จับผักคะน้า
เอาแล้วใครปิดประตูฉันน่ะ
พี่โม่
ฟันเลยนะ
<chuckles>
ทุกคน
เสียงเหมือนเสียงนาฬิกางี้
เสียงมง
นี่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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อะไรอะไร
อะไรอุ้ยอุ้ย
อะไร
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ผีสาวปากฉีก
ใครอ่ะ
ใครกันน่ะ
หัวใจแทบวาย
ปากของเธอ เมื่อกี้ฉันเห็นฟันอยู่สองซี่ เธอต้องไปกินอะไรแบบแข็งๆมาแน่ๆเลย
อะ
แปลกเปลือกเปลือกทุเรียนนะ
ฉันหลอเหรอ
ร่วง เอ๊ะ
มันมงมงแล้วอ่ะ
ได้ยินเสียง
อะไรม
ได้ยิน
ทางนี้
งมงนี้
เสียงประตูเปิด
เนี่ยมันมาจากทางนี้
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
ไปทางนี้ทางนี้ทางนี้
โอ้โห
นุมมาด
โอ้โฮ
ลงไหม
ลงไปก่อนเลยคุณ
อ่ะ
ฉันได้ยินเสียงบทสวดมนต์ด้วย มันกำลังจะมา พี่โมลงมาแล้ว
ลงเร็วลงเร็ว
เอาเหรอเหรอ อุ้ยลงแล้ว
โอ้ย ตายเถอะ
เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ
ที่นี่มันมี
ช่องว่าง
ทางให้เราเข้าด้วย แต่ว่ามันปิดอยู่ เราอาจจะต้องหาโคบานะทุกคน
อุ้ย
ตามฉันมา
หาโคบานเหรอ
เหมือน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 ฉันเห็นใครบางคนยืนอยู่นะ ตรงนั้นน่ะ
คิดมากไม่มีหรอก
ไม่เห็นอะไรเลยนะ ฉันเห็นแต่หัวตะกิด
นี่ เราคุยกันดีๆได้ไหม ถ้าเกิดว่าเธอ
อุ้ย
อุ้ย
เธอกับฉันอาจจะเป็นเพื่อนกันได้
<chuckles>
โอ้ยนี่มันสองมาตรฐานนี่ มันยังเป็นเพื่อนกับอีกคนหนึ่งได้เลยทำไมมันเป็นเพื่อนกับเราไม่ได้โอ้เมื่อกี้ฉันโดนมันคว้านคอด้วย
ไม่ใช่เขาจะจับมือเราเพื่อนเราหรือเปล่า
ไม่อะฉันไปแล้วดีกว่า
เออ
จงนำพาดวงวิญญาณทั้งหมด เพื่อเปิดประตูสู่วิญญาณร้าย
กายร่าง
นี่คืออะไรเนี่ย มีมือแปลกๆ พยายามคว้าอะไรบางอย่างจากด้านบน และตรงนี้มีมือสีๆ
โอ้
ที่เราสามารถเอาอะไรบางอย่างใส่ได้ด้วย ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ เราควรที่จะไปหาของเพื่อบูชายัญ อาจจะเป็นกุหลาบแดง กุหลาบเหลือง กุหลาบส้ม กุหลาบสีรุ้ง
อืม
อย่างนี้เหรอ
อือฮึ
อะไรอ่ะ
แล้วไอ้สายนี่มันคืออะไรนี่
สายสิญจน์หรือเปล่า
สายสิญจน์เปล่า?
ผีไทยเลยนะ
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
อืม
โอ้โหอย่างกับเขาวงกตเลย
อืม
เฮ้ยเฮ้ย
ที่เนี่ย
เจออะไรบ้างไหมเอ้ยอะไร
เฮ้ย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 เจอเจอเจออะไรก็ไม่รู้เออโอ้โหโอ้
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยแฟนเฮ้ยแฟนฮีฮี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 
ฮิฮิ มันคืออะไรอ่ะหูเหรอ
อีกแล้ว
อะไรอะไรอะ
โอ้
อีกแล้ว
มันมีผีผู้หญิง ผีผู้หญิงดอกกุหลาบ
อ๋อไอตัวเมื่อกี้เหรอ
ไอตัวที่มันโผล่มาไง
มันไล่เราอยู่ในเขาวงกตแบบนี้ เพื่อที่จะปกป้องสิ่งนี้เหรอ
ใช่
ไม่ไม่
นี่มันกะโหลก
แต่กะโหลกสีเทา
โอ้
ของเพื่อนเรานี่ เอาล่ะนะ ตอนนี้เรารู้แล้วว่าปริศนาก็คือ
เฮ้ยเพื่อนระวัง
เราต้องเก็บกะโหลกให้ครบสี่อัน กะโหลกแต่ละอันจะมีสีแตก
กะกะโหลกกะโหลกแต่ละอันละ
กระโหลกแต่ละแวว
กะโหลกแต่ละอันเป็นยังไงนะ
เออมันยังไงสิ
เป็นไง
สวัสดี
ตกใจไม่ไหว หวัดดี
เป็นทางนี้แน่นอน
จุดแจงซ้าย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 
ใช่ไหม ตรงไปตรงไป
เฮ้ยมันมามันมา
เร็วพี่กิตเร็ว
โอเค
กิตเร็ว
ไม่นะ มัน
เพื่อนรักก็อยู่
เรา
อยู่กับฉันมัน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 อยู่กับฉัน
พี่กิตเร็ว
อันนี้กระโหลกแดง
แดง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมาไม่ได้หรอกฮ่า
ต้องหาดำใช่ไหมดำอันนึง
ใช่ ต้องหาดำต้องหาดำ
ดำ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 
ตอนนี้มันไปทางกะโหลกสีขาวแล้วนะกะโหลกสีสีขาวเทาน่าจะเป็นทางที่พวกจุ๊บแจงไปอ่ะพวกนายเจอยังฉันดูต้นทางให้
ขาวเทา ยัง
ยัง ขอหาดำก่อน
เฮ้ยมันมาหาฉันอีกแล้วตรงทางออกสวยแล้วไง
เจอดำแล้วเจอดำแล้ว
มันจะมาอะไรนักหนามันจะ
หยิบ
เก็บเก็บ
อยู่
มาหยิบมา
มาอะไร
คนละอะไรคนละอะไร
เก็บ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 ทุกคนเลย
นักหนา
เก็บทุกคนเลย
หยิบมาหยิบมา
ไปไปไปคนละโหลกคนละโหลก
อ่ะ
เออ
มันต้องรอดสักคนสิวะ
พวกนายเจอกันแล้วใช่ไหม
อุ้ย ยังไงยังไม่มีที่วิ่ง
โอ้
ตายหมดเลยเหรอ
โอ้โหโดนก่อนเลย
เออ
ไม่ตาย ฉันไม่ตาย ฉันออกมาแล้ว
ไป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 เร็ว
รีบไปรีบไป
แล้วจุ๊บแจงมาจุ๊บแจงมา
แจ็คไปเลยมันหลอกพี่อยู่
ฉันถือไฟฉันถือไฟรออยู่จุ๊บแจง
แป้งพี่แป้ง
ไปแทงไปแทงไปแทง
พี่รับแทงพี่รับเอง
ตามมามันตามมา มันตามมา
พี่รับเอง
ไปแทงไปแทง
ใจนะ
ไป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 
ทำไมว่าเสียสละ
และแล้วเราก็ได้กระโหลกสีดำมาเปิด
โอ้โห
พี
เลย
่
ว้าว
เย้
ตุ้งหลังตุ้งหลัง
ประตูทางออกถูกเปิดออกแล้ว
โอ้ย
สุดยอด
เหนื่อยเหลือเกิน
โอ้โหหัวใจจะวายมืดจัง
โอ้ ยขอ
อุ้ย
เอ้า
บ้านหลังเดิม
เฮ้ย
ไม่ต้อง
เพิ่มเติม
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
กลับมาที่เดิมมาเพื่อน
เพิ่มเติมคือแดง
พวกนายระวังตัวไว้ให้ดีๆนะไม่แน่นะว่าผู้หญิงคนนั้นอาจจะกำลังตามเรามาอยู่ก็ได้เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย
อะไรอะ
ฮี
ไอ้กะ
ฮิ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 
ฮีนี่
ฮี
ซามะ
เขานิ่งจัง
ทำไร
เหมือน
แต่มีเลือดเต็มหมดเลย
อะ
ว่าเขาตายแล้วด้วย
อะไรอีกอะเด้งมาอีกแล้วอ่ะ
ฮีฮีน่ะ
มันไม่ยังไม่ตายมันใช้ลมหายใจเครื่องสุดท้ายในการ jump scare เรา
<laughs>
เอากุญแจนี้ไปแล้วพวกนายจะรอดโหขอบคุณมากเลยนะฮิฮิซามะ
เฮ้ยแต่ แต่เขาหน้าไม่เหมือนเดิมนะเป็นกะโหลกกันเนี่ย
เขาเน่าตายไปแล้วไง
ใช่
เขาตายแหละ <chuckles>
อืม
เอาล่ะฉันจะปลดปล่อยทุกคนออกจากบ้านปีศาจหลังนี้นี่นะ
ฮีฮีจะไปเกิดใหม่
เป็นไง
โอ้โห
มีอะไรไหม
โอ้โห
ทางทางตรงยาวๆมืดๆอีก
โอ้โหยาวเลยครับผม
เป็นยันอีกแล้วอะ
แล้ว
โอ้โฮ
ทุกคน
ฮะ
ฉันว่าที่นี่เนี่ยมันเหมือนเป็นวิหารเลยนะวิหารสูงแล้วก็มีหินงอกหินย้อยใหญ่ขนาดนี้แล้วเราเดินตามแสงไฟไปแล้วกันเผื่อมันจะ
ว่าไง
อืม
เหมือนฮิฮิซามะนี่เรากำลังอยู่ในอ้อมกอดของพระเจ้า
ใช่เหรอ?
เฮ้ยนี่มัน
ได้โปรดพระเจ้าช่วยบ้าง
อุ้ยผัด
อะไรอะไรเพื่อน
เสียงอะไรเสียงอะไร
นั่นมันไอ้หนอนที่ปีนต้นไม้นี่
เจ้าตัวหนอนหนอนหน้ากากที่มีมือคล้ายๆกับตะขาบเจ้านั่นอยู่ที่นี่ตัวของมันใหญ่มากเลย
เพื่อนมานี่เร็วเราเจอหัวกะโหลกยักษ์
เดี๋ยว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 
จริงเหรอ เดี๋ยวนะฉันขอดูที่เสาแดงๆนี่หน่อยฮึบอ๋อ
เฮ้ยมันกดได้นี่ ให้มันเขียวอะ
มันกดที่กะโหลกได้ลองเปิดให้หมดเลยแล้วกัน
แล้วไงอ่ะ มันมา
นี่นะ
มันมา
เอ้ยเอ้ยอุ้ย
อุ้ยระวังระวังระวัง
เปิดหมดแล้วก็ไม่ได้อะแล้วเราควรทำยังไงเอ้ย
เฮ้ยนี่เขียวเฉยเลย
อ๋อ
เพื่อนเออเราตายหัวกะโหลก
เราต้องพยายามแรนดอมทำยังไงก็ได้ให้เสานี้กลายเป็นสีเขียวนี่อาจเป็นประตู
อ๋
อืม
ทางออกก็ได้ฉันเจออีกเสาหนึ่งแล้วอยู่แถวนี้
อ
เพื่อนเราเจอประตูหัวกะโหลก
ฮะ
เราเจอประตูหัวกะโหลกมันเข้าไม่ได้
มันบอกว่าไงมั่งอะพี่กิต
ที่ไหน
มันบอกว่าให้เราไปสังเกตที่เสาตรงหัวกะโหลก แล้วประตูจะเปิด
โอ้โห
แสดงว่าต้องทำให้มันเขียวทั้งหมดหรือเปล่า
ใช่ว่าตรงนี้มันไฟแดงอยู่
เฮ้ยฉันเจอด้วย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
นี่สินะที่พี่กิตบอก
ใช่ใช่ใช่นายเข้าตรงนั้นไม่ได้
โอ้ my god ฉันเข้าไปในฟันกรามมันไม่ได้อะ
นายนายต้องเข้ามาที่ฟันหน้ามันฟันกระต่ายอ่ะเออ
โอเค เรียบร้อยละ
โอ้ฉันจะตายฉันจะตาย
มีประตูอยู่จริงๆแสดงว่าเสาที่นี่เนี่ยน่าจะมีมากกว่าสองแน่นอนเพราะว่าพวกเราเปิดไปแล้วหนึ่งเสาแต่ว่ากุญแจของมันก็ยังกลายเป็นสีแดงอยู่
โอ้
โอ้ย
เอาล่ะพี่กิตเราเจอแล้วตรงนั้นตรงนั้น
ถ้าเกิด
ผมเจออีกเสาหนึ่งแล้ว
อย่าทำแบบนี้ฉันจะฆ่าพวกมันก่อนที่พวกมันจะเปิดประตูไม่มีทางหรอกนะว้ายโอ้ยโอ้
เฮ้ย เฮ้ยอุ้ย
ย
เขียวแล้วผมผมทำให้เขียวแล้วผมทำให้เขียวแล้ว
อู้ เฮ้ย
ได้เขียวหนึ่งได้เขียวหนึ่ง
ดีมากพี่โม่
เฮ้ย
แสดงว่ายังขาดอีกเสาเดียว
มีอีกเสาหนึ่งมันอยู่กับผมมันอยู่กับผมเสาเนี้ย
ประตูตอนนี้ประตูมันสั่นมากอ๋อไม่ใช่ประตูสั่นหน้าจอฉันสั่นอ้าเรียบร้อย
เขียวแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยสิ่งนี้มันเรียกว่าสมะสิ่งนี้เรียกเรียกว่าสมะหรือเปล่าประตูเปิดแล้วเพื่อน
เอือ
โอ้
โอ้เป็นไงบ้าง
โอ้โหอุโมงค์
ข้างในก็เป็นอุโมงค์อะนะแล้วก็เอ้ย
หืม
นี่ใครยังจำภาคหนึ่งได้บ้าง
เฮ้ย มีหน้ากากเต็มเลยน่ะ
ตอนหนึ่งหน้ากากผู้หญิงกับหมวกฟาง
โห
ภาคสองหน้ากากผู้หญิงและหัวดอกไม้เจ้าพวกนี้เป็นตุ๊กตานี่นาเป็นตุ๊กตาต้องคำสาปที่ถูกแขวนไว้อยู่ในถ้ำนี้
เหมือนเป็นหุ่นเชิดเหรอ
น่าจะใช่นะนี่ก็เป็นตุ๊กตาญี่ปุ่นหน้าตาน่ากลัวชะมัดเลยแฮะ
อุ้ยนี่
พวกนายต้องการอะไรกับฉันกันแน่ทำไมถึงทรมานพวกเราแบบนี้พวกเราเจ็บปวดพวกเราอยากกลับบ้านใช่ไหม
หน้ากากโนเลย
ใช่
ไม่อยากกลับ
ใช
พวกเรา
บ้าน
่
พวกเราหิวข้าว
พาพวกเรากลับออกไป
มันจะเอาหน้าจุ่มมันนะ
ดอกไม้ดอกไม้สีแดงต้นซากุระนี้มันมางอกตรงบ้านเฮ้ย
เฮ้ย
เอ้า
ทุกคนนี่มันบ้านเรานี่
ใช่
เออ
เราถึงบ้านแล้วเหรอแต่ทำไมบรรยากาศมันดูไม่เหมือนเดิมเลยอะ
เราเรา
มันเป็นแปลกๆนะ
ใช่ เรามาที่นี่ได้ยังไงอยู่ดีๆบ้านของพวกเราก็มาอยู่ในสมัยนี้พ่อแม่จะอยู่ไหมนะจะมีใครอยู่ที่นี่หรือเปล่าไปเถอะเรารีบเข้าไปในบ้านกัน
ไป
แล้วหน้า
ฉัน
ไปดูกัน
บ้านเรามีต้นซากุระด้วยเหรอ
อยากจะไปกอดพ่อแม่
เออ มันมาไงเนี่ย
ไม่รู้ไปเถอะพวกเรา
ลองเข้าก่อน ลองเข้าก่อนไป
รีบไปกอดพ่อแม่กันพ่อครับแม่ครับขอให้มีคนอยู่บ้านด้วยเถิด
ไปไปไป
แม่จ๋า
เพียง เอาและแล้วนะคะเราก็จบ chapter สามเป็นที่เรียบร้อยเห็นไหมว่าตัวละครทุกตัวที่เราเคยเจอเนี่ยถูกไอ้เจ้าตัวตะขาบหนอนนะคะมันใช้พวกนี้เนี่ยเป็นหุ่นเชิดหมดเลย
อ๋อแสดงว่าตัวนี้มันคือซามะที่เขาบอกหรือเปล่า
โอ้ยน่ากลัวมาก ใช่ไม่แน่นะว่านี่ก็อาจจะเป็นบอสอีกตัวหนึ่งก็ได้นะคะแป้งเชื่อว่าใน part ที่สี่เนี่ยน่าจะเป็น part ที่สนุกมากๆแน่เพราะว่ามันอาจจะรวมทุกตัวแล้วก็รวมความน่ากลัวไว้อีกและเดี๋ยวอีกไม่นานนะคะก็จะมีเป็นภาคสองด้วยยังไงก็รอติดตามชมแล้วกันนะคะสำหรับวันนี้พี่แป้งและเพื่อนๆต้องขอตัวลาไปก่อนถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วย
โอ้
สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
วู
บาย
บาย้บาย